ปะ เนี่ยเปิดเลย
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรงนะไฟเออร์
ไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมวยโลก โคตรหาทำอ่ะไอ้เหี้ย แล้วก็คือเล่นกันจริงไงจริงจังกันจัด
<laughs>
ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ set stream เพิ่งเสร็จ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยล้อเลี้ยว แหมไม่ได้แดกไม่ได้แดก นั่นนะ นั่นนั่นนะ มันรู้เว้ยมันรู้
ไอ้
โอ้ยมันจะเวท
ตรงนี้ดีกว่า
พี่บู
ผม มันเข้าบูผมมันเข้าบูผมอุ้ยเพต้าผักสวยมาก
<laughs>
เรียบร้อยไปหวานเลย ร้องเลยเทียวร้องเลย เจอเพต้าฝั่งเรา
ทำไมกูต้องมาโดน รอเลี้ยวกดด้วยรอเลี้ยวไปกลางแล้วขอบคุณมาก
ดูว่า
อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเออร์
เธอสวยเซ็กซี่ร้อนแรงไฟเออร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีติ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 
ทำไรไอ้หนุ่ม
นี่นะ ย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยย่า
เออ
เฮียไม่เอาจัด
เฮ้ย
เอาจัดเลย
ไปเล่นมันป่า
กูเม็ดเขียว
ชอบว่ะ ไม่เขียวไม่เขียว
นี่โดนไปอีกหนึ่งดอก
โอ้ยเฮียแม่งเน็ต
อืม
เอ
ได้ไหม
อย่าเฮ้ยย่าเฮ้ย
เฮียเฮ้ยยาเฮ้ย
<laughs> เสย
บัวขาว
ย่า
เลย
บัวขาว
เฮ้ย
แม่งยกแน่ตรงนี้
เอ้ยดูดูดู เอาไอ้เหี้ย
เฮียโดนยกอ่า
ไปเล่นไปกลาง
เฮียความมันหายไปแล้วคุ้มคุ้ม
เออขอโทษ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 
ไม่ใช่แล้วไม่คุ้มแล้วไม่คุ้มแล้ว ไม่ใช่แล้วไม่
แม่งเอ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่คุ้มแล้วเปิดเปิดเปิดแอร์ไหมเปิดแอร์อ๋อเปิดเปิดปิดปิด
มันเดินลายเดียวกันด้วยเฮีย ว่ะเขาขึ้นห้องดีกว่าไอ้เฮียแม่งเอ้ย นัวจัด
ล่างโดนนะเรียบร้อย
ก็
ยีน่าเราโดนกดอย่างเดียวเลยเป็นไรยีน่าวะเนี่ย
เรียบร้อย สกินมันสวย
ที่มันสวย มันสวยมันห้ามใจไม่ไหว
โอ้ยมวยปากดีวะ
อ่อนไป
เพียต้าเพียต้าสู้ๆ
นายก็แย่แล้วพี่
กว่าจะชาร์จ กว่าจะชาร์จแต่ละทีไอ้เหี้ยเอ้ยตายก่อน
เอาได้ปะมังกรได้คิดว่ามังกรได้ไหม
เอาก็เฮียละแย่ว่ะร้องไห้ละ ทำไมอ่ะ
ร้องไห้เลยทุกคน
แม่งกว่ากูจะชาร์จเสร็จตีกูตายแล้ว
ตัดแดงเลยหมั่นไส้ เด็กกูดีนัก นะ
ตัวอะไรออกดับแดงเนี่ย
ช่วยตีโมเลนปะโอ้โหเบาเป็นตดเลยดาเมจ
แล้วกูหนี
มวยลมมาช่วยได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ
ปิดหลังได้ปิดหลังได้มวยไทยเปล่า ปิดหลังให้
คุณหน้า
นี่ไงปิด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 เรียบร้อยปิดปิดให้แล้วปิดให้แล้วปิดหลังให้แล้ว
เข้ามาเดี๋ยวสัตว์
พอเล่นอยู่ในป่านะ
เอามันดิหมั่นไส้ว่ะ มวยเมดเนี่ยไอ้เหี้ยหรือสู้มวยลมได้ไง
กดโอ้โห
แตก
อ้าว
ล้างแค้นให้ล้างแค้นให้ นี่ไง
เอ๊ะ
แตก
โดนสองเชิญไป
แตกครับผม
จะแตกแล้ว
เคต้าอย่างผมมีประโยชน์อะไรบ้างครับไม่มีเลยตอนนี้เฮีย
เหี้ยโลก
โอ้โคตรโลก เลยนะวะ
เพต้าก็ไม่มีประโยชน์ยีน่าก็ไม่มีประโยชน์ตอนเนี้ย
ตัวโคตรโง่ตอนเนี้ยเลยไม่ได้
แบกเลยแจกเอง
ไปแล้วกูปล่อยแล้วปล่อยแครี่ตาย
อุ้ยเฮียไม่คิดว่าจะมาทางนี้เรียบร้อยแล้วล็อกให้ด้วยล็อกให้ด้วยอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บนี่ไงโดนยกสองเด้ง
โดนไปดีไอ้เฮีย
เอาการเลย
ไปคนแรกเลย
ได้นะมันเอาดาร์กอยู่แบบ โก เยี่ย
ไปคนแรกเลย
เออ
จะรอในวันที่เทต้าเกิดนะครับ
มันจะกี่โมง
ในวันที่เธอขอลา
จะเกิดกี่โมงที
เติมมวยลม
บอก เกิดแล้วแจ้งด้วย
ไถรวยเข้าไป เอาจริงถ้าฝั่งเราเกิดมาเล่นได้จริงเนี่ย
ก็ถ้า
เกิดแล้วแจ้งด้วยฮัลโหล
ย้ำว่าถ้า
เดี๋ยวรอโมเลนรวยก่อนรอโมเลนรวยๆก่อน เดี๋ยวรอแบบท้ายเกมเจอกันแบบโอโมโอโจ๊กเลย
เยอะ
เฮ้ยเก็บได้แล้วนี่ไงนี่ไปแล้วบิด เก็บไปแล้วก็ไปเฮียอย่าตอดกู
เละครับทุกคนเละครับทุกคน
เฮ้ยนี่นี่เชิงเชิงเชิง
มีคนมีสิทธิ์ไหมคะ
บอกเลยว่าเละ
เชิงเหนียวเชิงมันเหนียวอะเชิงมันเหนียวเชิงแล้วเชิงมันค้ำมือแล้วเชิงมันค้ำมือ
ไหมคะ
นี่ไง รอดแหละ
รอรอสวนได้นะมันมา
เฮียปนกันมา
ดาเมจพอ
เรายับจัดเลยจังหวะนี้
โอ้ยฟอร์เรนมาอย่ามาทางนี้อย่ามานี้ไอ้ตอนนี้
เยินเลยรออะไรอะพี่
งอมครับงอม
สอนเชิง
เชียบ
เฮ้ยตรงกลางเข้ากลางเข้าเดี่ยว กลางเดี่ยวอะ
มวยโลมีสิทธิ์ไหมคะ มวยโลมีสิทธิ์ไหมคะ
ปึ๊บ มีแน่นอนนี่ไงเทียวตายเอาเทียวแล้ว อุ้ยเชียฟอร์เรนมา
นะ
จะตายคีพี่นี่
มวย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 
ตาย
มวยช่วยด้วยมวย
โอ้โห
มวยโลมวยโลมันเหี้ยมัน
มวยมวย มวยมวยอ๋อ
อีโรติกจัดเลยอะห้องนี้เป็นอะไรกันอะ
กูจิต
เอาตายแล้วโอ้ no
อืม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 
เพื่อ
แล้วคิวแรกกู
ยาเฮ้ย อะไรโมเลนอันตีใส่มันอันตียัดหน้าตะบัน
แอกแอกแอก
รอบรอบ
หน้าแหก
รอบ
ตอนมันยิงอันสกิล go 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 เพต้าเพต้า go เพต้ายังไง
โลปิโล
ยังไงโอ้โหรอดไปได้นะจัง
แอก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 
อภินิหารไม่มีอะตอนนี้บอกเลยยังไม่เกิดอ่ะ
ผมคิวไป8คิวตอนนี้เงิน7,000ละโคตรรวย
ไม่นะ
โอ้ยไปเลย
ไอ้เหี้ยมังกรบินอย่างโง่เลยทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย
เอาวิ่ง เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็ว
ยังตีคลิปไม่ตายเลยเดี๋ยวสภาพนะมังกรบินกู
ก่อน
เป็นถึงมังกรเลยนะโว้ย
ก่อนปิด
ผมว่าผมไปหาล้วงดีกว่า ขอล้วงหน่อย
ล้วงอะไรอ่ะ
ล้วงอะไร
อุ้ยล้วงตัวล้วงตัวดิแล้วคิดเหมือนกันซะด้วยนะ ล้วงหน่อยได้เปล่า ขอล้วงหน่อยคนดี
ล้วงอะไร
คนดีขอล้วงหน่อยคนดี คนดี
นี่ไงเพต้ากูโดนละ
เฮีย
เคตาก
ปิดมันปิด
ู
ตอนนี้เปิดวงไป
มัน
ขอล้วงหน่อยคนดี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 
แล้วเปิดวงไปแล้วไม่มีวงแล้วไม่มีวงเล่นแล้วเอาบ้านเอาบ้าน
ล้วงล้วงล้วงเลย ตอนนี้
นี่เทล
อยู่ในตาที่
โอ้โหโอ้โห
เทลโดนเทลโดนเทล
ทำอย่างไฟ
เรียบร้อย
โดน
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมวยไถมวยไถมวยไถ
ได้หมดได้หมดได้หมด
เออ
ได้หมด
ขังขัง
ได้หมดเลย
ได้หมดฝั่งเราอ่ะโดนหมด
เสียหมด
ได้หมดได้หมด
นี่ไงมันตายแล้ว
เสียหมด
ได้หมดได้หมด
มันตายแล้วช่วยผม
เสียหมด
เนี่ยได้หมดได้หมด
ช่วยผมช่วยผมช่วยผม
เสียหมด เสียหมดเสียหมดเสียหมด
ไปละ
โอ้โหอีเหี้ยแม่งฟิกมาเลย
นี่ไงเล่นแม่งเลย
อื
นี่ไงหมดเห็นไหม
สัตว์
ม
หมดจริงเย้ มาเล่นเกินแล้ว
โมเลนโมเลนช่วย
เออมัวเล่นเกิน
เนี่ย
ผมเอา dark ได้เปล่าโมเลนช่วยผม
เอาดาร์ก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 
เรามาเอา dark กันดีกว่า
อาซิ11
มาแล้ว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 
ผมว่าเอาทันนะเนี่ยเอาทันนะเดี๋ยวผมเคลียร์คลิปให้ เอาเล่นก่อนแป๊บนึง ไปตี dark เลยบาย go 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 มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนทุกคน
สามัคคีคือพลังเย่ เดี๋ยวรอปล่อย
ปล่อยบน
ไปเลยเหรอผมว่ารอเดี๋ยวมาไหม
รอสักแป๊บให้คลิปมันดันมา
รอสักแป๊บหนึ่ง วันนี้รอ ผมปล่อยแล้ว25งานไทยพอดี เที่ยมันรู้อ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาทำไมอ่ะเฮ้ย
<laughs> ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม
อาบาไน
ขอโทษเด้อ
เออ
โอบาไน
ล้วง
เฮ้ยอาบาไน
ล้วงเทลไม่ได้
เฮียเฮียเฮียเออ
เฮียเออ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 
เพต้าเราเกิดแล้วเพต้า เราเกิดแล้ว อภินิหารจัด
อุ้ย
ไม่กลับไม่กลับบนแตกนะ
เพตาไล่ฟอเรนเพตาไล่ฟอเรน
เอ้ย
อภินิหารอภินิหาร
ไปเลยเปต้าสวยเย
ตูม ตูมโอ้โหเพตากูโหดจัดนี่แครี่ปะเนี่ย
็ ด เย็ดเอาเดียวต่อได้เปล่าเดียวต่อได้เปล่าเดียวต่อได้เปล่
เอาเว้ยเพตาอย่างเอา
พี่
า
ไปแล้ว
เพตากูเกิด
ไม่มีเรื่องแล้ว
โโคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะ
แล้ว
เดต้าตื่นแล้วมาก่อนหลับ
มังกรของข้าได้ตื่นแล้วฮะ
คนเรา
ไม่ใช่ละมังกรของข้า เดี๋ยวมังกรของข้า
เสียวไปนะมันจะเสียวๆนะ
มันแปลกๆแล้วมันเริ่มแปลกๆแล้วมันคำว่านี้คำนี้มันไม่ใช่แล้ว
ไอซี15ภูมิใจเหลือเกิน
<laughs> คิวไป10ตัวเลย <laughs> สโนว์บอลจัด ป่าเดี๋ยวเราพาไป นัวกลางนัวนี่ว่า
ถามจริง
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ความจริง
ช่วยด้วยทุกคน
ประมาณนั้นมาแล้วมาแล้ว
แตก
ลงแรกก่อนเลยลงแรกก่อนเลยอันดับแรกลงแรก
เยี่ยมึงจะล้างทำไมอ่ะพี่ มันเสียล้างแล้ว
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาเชี่ยแล้วคือรอดไหมแล้วคือรอดไหมแล้วคือรอด อุ้ย
ไม่น่ารอด
ตาย
เออเออเออ
เบต้าเราลำล้อเลี้ยวได้เฮียเอาจัดล้อเลี้ยวจะตายเฮ้ยอ้าว เฮ้ย ไหววะเนี่ยเอาดี
ไม่มีอันตีอ่ะอันตีหมดอ่ะ
โอ้โหนี่มีอันตีนี่เรียบร้อยอ่ะโอ้โห
ได้พูดปุ๋ยสักทีสองที
อาลีน่าเราเกิด ตานี้โคตรฮา <laughs> แล้วมวยเราออกแท้งแบบเต็ม ผมรับให้เพื่อนจัด ไปลำมัน
อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเออร์ที่บอกเลย
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับปากกู
ลำมันเลย
อย่ามายุ่งกับปากกู
เราชนะได้
กูล้อเล่น
เดี๋ยวตัดเลือด
ได้
เอาไปเลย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 
มาแป๊บนึง
ป่าเอาไปเลยกูขอโทษ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮียแล้วเนี่ย โอ้ยสัตว์
พี่พี่พี่โอ้โหแหม
แล้วมวยผมโดน
เฮ้ยผมว่ามันต้องถอยไปเอาดาร์กแน่เลย
มามีอามี
แปลงร่าง
อย่าไปหยอง
อ้าวไม่มันไม่กลับมากันบ้านหายนะน้อง
บ้านเราเหรอ
บ้านเราอะ
บ้านมันนี่ บ้านมัน บ้านมันสิ
มันกลับไปแล้ว มันกลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว เดี๋ยวผมไปรอดักเดี๋ยวผมไปรอดัก มึงไม่กลับจริงเหรอวะ
เอาเลย
เฮ้ย
จบบ้านเลย
นี่ไง
ไป
มันจะจบบ้านเราแล้วเนี่ย
มวยมวยนิ่มนิ่มมวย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 นิ่ม
มันจะจบบ้านเราอ่ะ
แลกกันเลยแลกกันคนละหมัดแลกคนละหมัดนี่ไง
เออจบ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 
ก็ไม่ได้พอเล่นมา
จบจบ นี่นะโอเค เออ
เรือมวยล่วง
เราไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย damage
โดนจีโดนจี
เดี๋ยวกู
ไม่มีเลย
เดี๋ยว
โดนจีโดนจี
วิ่งวิ่งวิ่งเร็วกว่านี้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 เทจะเข้าแล้วคิดจะเข้าแล้วคิดจะเข้าแล้ว
รับรับ เอาเทวเอาเทวเอาเทว
เอ
เย้
สวย
อสวย
สวย
โดนจีโดนจี
ไหลไหลไหล
ไม่ไหลแล้วอ้อ
ไม่เข้าเลยไอ้เหี้ย
เทตีไม่เข้าเลย
ตีไม่เข้า
เยี่ยงแรงชิบหายเลยเราเลี้ยว
มันออกทอยดิ
เกิดแล้วเว้ย
แล้วเรียกมาคุยกับกูไหม
โดนจีโดนจี
มาคุยกับกูไหม กูสู้ไม่ได้หรอกกูพูดตรงนั้นแหละ
โอ้โหตอนนี้เงินผมเยอะจัดอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมรอสับของเล่นดีกว่า ออกตายเกิดมาแล้วก็เคียว เคียวอยู่ไหนเนี่ยเคียวกูอยู่นี่
อยู่ดาร์กวะพอเลยน่ะ
แล้วก็สับนี้มา
เพต้าทำไม
หายแล้วกูโดนพอเลน
มันออกละถอย
เงินพร้อมเล่นจัด เอาได้เปล่าสวย
เอาดิ เฮ้ยได้ถอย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 
สวยเลยผมเกิดแล้วผมเกิดแล้ว เราพร้อมแล้ววัยรุ่นไปรอ dark กันดีกว่าปะ ไม่ตี dark อยู่ปะวะ วิ่งไปแอบด้อมๆมองๆมัน
วัยรุ่นดักสเลเยอร์
ตีได้เนี่ยเอาเลยวะ
ปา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 
มู
เอา dark เลยเอา dark เลยเอา dark เลยเฮ้ยเชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาเลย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 
เอ้ยเอาได้ละเอาได้ละไป ตีเลย
ไปไปไปกูถอยไป
ตีเล่นไป ช่วยผมตี dark หน่อยครับ
ไปเว้ย
ตีคนเดียวไม่ไหวครับจะตายแล้วอ้า
เดี๋ยวกันไม่อยู่
ตีไม่ไหวตีไม่ไหวต่อกดพนินี่ไงอ้าว
ประกอบบินได้ดาครับ
แล้วเพต้าไวกว่าได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
อย่างนี้มันเป็นไปได้ไงอ่ะ
ไม่มีนี่นะ ตีไม่กี่วิแป๊บนึง เฮียคีเบิร์ดหาตังค์ก่อน
อาหลวง อาหลวงอาหลวงมาแล้ว Let's go yeah แล้วไปหา
We're going down I'm yelling timber
ไป หาดูเลือดคีปเล่นดีกว่าปะ หาดูเลือดคีปละจังหวะเนี้ย
เฮียเราด้ำเข้าหลัง ไปไกลเลยเพื่อนอย่ามายุ่ง มาแตะต้องตัวนะ หรือทัชจะมาจับ
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
โอ้ยโอ้ย
มาแล้วเธอมาเนี่ยทันเวลา
โอ้ยโอ้ย
เออ
พอดี คุยกูมาผิดเวลาจัดไอ้เหี้ย ลงได้เปล่าอุ้ยปุ๊บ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 
รับ
ถอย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 
ล้วงเลยล้วง วันนี้เอ้ยเอาออกตายเกิดไม่ทัน ตัว
แล้วเพต้าผมโหดจัดเลย
มีล้างมีล้างมีล้างเว้ยมีล้างมีล้างมีล้าง
เหี้ย เพต้าโคตรเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องจัดไปเลยลุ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 ย ลุยเยสมวยยกมวยยกเย
โอ้
ส อ้าว อ้าว อ้าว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 
อ้าวอ้าว
ถอยไปเพต้า
แผน
มาสวยละ
เพต้าหนีไป
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้ว
มาสวยละมาสวยละ
ไปแล้ว
เฮ้ยขอสามทางนะขอสามทางสามทองสามทาง
ม่อนสวยแล้ว
เฮ้ย
สามทางตื่อดึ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 งไอ้เฮ้ยไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนอ่ะโอ้ย นี้ตาเดี๋ยวผมไปโฟกัสเทลเนี่ยโฟกัสเทลวันแลส
มีตัดเลื่อนแล้วอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
ทุกคนจะได้ไม่ต้องกลัวกันเดี๋ยวผมทำให้ทุกคนแบบเต็มที่ ไป แต่ผมไม่มีเนี่ยถ้าไม่มีการสถานะโดนตันที่ขี้แตก
มี ล้าง
แต่ผมมีตายเกิดตายเกิดช่วยผม
อะไรอีก
โอ้โหวิ่งโคตรช้าไอ้เหี้ย <laughs> กูนึกว่าเต่า ตรงนี้ต้องรอดักเดียวละ
เลนก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮียรอเลี้ยวใจเย็นดิเพื่อน
รอเลี้ยวเพื่อน รอเลี้ยวเพื่อนอุ้ยเยอะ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 
อ่ะคุณอยู่ในวงรอเลี้ยว
เยอะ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 โอ้
sorry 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 พี่เข้าไปเอง
สับของทันสับของทันเรียบร้อยเอ้าแล้วกูเข้าไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรของกูเนี่ย
อ่าอย่างนี้ตรงนี้ไม่ดีแล้ว
โอ้ เอ้ยปุ่ม skill มันล็อกอ่ะ
เฮ้ยล้างอีกตั้งนานเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกเลือด
เอ้ยงอแงแล้วงอแงแล้วไม่ไหวละ ไอ้เหี้ยปุ่ม skill ล็อกฉัน โอ้ย
ทำเลนหน่อยไหม
มา
เคซี่
ทำเลนหน่อยไหมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนทำเลนหน่อยไหม
ผมไม่ออกอึดแล้วนะผมออก
เลนบนอ่ะ
burst ทีเดียวกะตัวระเบิดแล้วนะ
เฮ้ยวิ่ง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 เอวิ่งวิ่งเอวิ่งมันจะงัดวิ่งเอวิ่ง
เอ๋วิ่งเลยเอ๋เอ๋วิ่งดิเอ๋
โอ้โหคุย
คุย คุยคุยคุยอันนี้คุยคุยคุยอันนี้คุยโอซ่า
โอ้โหแรงจัด
เฮ้ยแต่ฝั่งนั้นมันป้อมแตกสามทางแล้วนะ ของเราก็จะแตกแหละอีกนิดนึง
ดูสกอร์
ไปกันได้เดี๋ยวผมไปโยกเลนให้เดี๋ยวผมไปโยกเลนให้ไปเลย
เสียวอยู่นะ
เดี๋ยวผมไปโยกเลนให้ไปทุกคนกันไว้นะเดี๋ยวโยกล่างแล้ว
ชาร์จแบตแล้วเครื่องหลักฟัง
อ่ะ
อย่าตายอย่าตายอย่าตายฮัลโหลอย่า
ถอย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 
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
มาแล้ว
อย่าตายไม่นะไม่นะ ฝั่งนั้นไม่
คีปคีปวิ่งไปคีป
ไม่ฝั่งนั้นไม่มีใครรู้ฝั่งเราก็จะไม่มีใครรู้
คีปวิ่งไป คีปวิ่งไป
เฮียมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ยมาจาก แข็งเลย ไม่เชี่ยผมกำลังจะตายเนี่ยตาย
เอ้ยได้
เอ้ย
ได้เลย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 
ป้อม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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป ถ่วงเวลาถ่วงเวลาถอยไป
โอ้ shit โอ้ shit shit holy motherfucking shit แล้วกูเข้าไปทำไม เฮียล็อกเขา
เอารถเอาจริงรถเอาจริงคิดรักกู
ไอ้
นี่มันโซโล่เหรอไอ้เหี้ยโซโล่ป่า
ตาย
เฮียโคตรเอ้ยคีบเข้าแล้วเย่ ตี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  ตีมัน ตีไป ขอร้องคีบต่อยมันคีบคีบจ๋าคีบคีบจ๋าอุ้ยมึงต่อยป้อมดิอย่าต่อยคน ไม่
มันเอา dark แน่เลย
เออ
เกิดแล้ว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 
เกมมันตึงจังวะ 22 นาทีแล้วเนี่ยเฮ้ยฝั่งเราคีบเข้า 3 ทางเลย
เอา dark แน่
ไงโคตรเอาอ่ะ
มันเคลียร์เสร็จน่าจะเอา dark แน่เลยเคลียร์เสร็จเอา dark แน่เลย
ผมออกอันนี้นะไม่ออกกันสถานะ
เป็นไงมันวิ่งมา dark วิ่งมา dark
<coughs> ผมไม่ออกกันสถานะผมออกอันนี้เลยลดคูลดาวน์
ไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย
อย่า
ขอบใจมาก
ออกเกาะเวทเนี่ย เอาแม่งตัวระเบิดเลยเฮียดวงเกียบห้องตาย ไปเร็วไปเร็ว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 
กระทืบไปเนี่ยแหละ
เฮ้ยไม่สนใจ dark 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 ไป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  ไป go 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 go
เสียติแล้ว เสียติ
ผมไปเคลียร์เลน แล้วนะถ้า
go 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 ถอยมาเอา
เกิดมาถึงนะ
dark ได้นะฮัลโหล อุ้ย
เฮ้ยเสียล้าง
อุ้ยแรงแรงแรงมาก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 ผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมเริ่มยืนไม่ไหว ผมอุ้ยเชี่ยแรงจริง
ผมยืนให้ผมยืนให้ผมมีเกาะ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 
ผมจะตายแล้วผมจะตาย เย่ thank you
อ๋อ เยี่ยมรับชะตาทุยชะตากรรมอันน่าเศร้าทุยอันน่าเศร้า
ผมกลับเดียววะ
เออน่าเช่า
ผมไม่กลับผมออกนี่เลยผมออกฟื้นฟูตัวเองมานี่ ต้องกลับแล้วบ้านเบิร์น
ที่โดนบูลลี่ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเริ่มผมใกล้เต็มละ อยู่ตัวเองเลย ขายอันนี้ทิ้งแล้วออกตาเกิดดีกว่าไอ้ตาเกิดผมใกล้ได้ละ
มา
สวัสดีเพื่อน
บวกเปล่า
เอาไงดี รอรอรอไปเลยเราได้ดังละเราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วไป อ๋อโอ้โหทำเหมือนเข้าผมก็ เฮ้ยตันสวยเพื่อนเพื่อนตันสวยไอ้เหี้ยล็อกคี
โดนจับโดนจับโดนจับ
ล็อกคีปเฉย มันล็อกคีปอะโอ้ย ตายฟรีไหมเนี่ย โอ้โหลำเละอะลำเละอะโอ้ตาย
ไม่ทัน
ผมอย่าตายนะ ลม ลมไถ
เป็น
ลมถอยลมโอ้ย
เออ
เนี่ย
ไอ้เชี่ยมันกัดไปแล้วมันกัดโอ้โห เบื่อว่ะ
งอมว่ะ กูเล่นเฮียอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้กูก็สับเกิดได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
จะได้จบไหมเนี่ยเราต้องรอโฟกัสเทลวะรอลงเทลกันดีไหม
มังกรอย่างโง่เลยขอโทษนะได้แค่นั้นแหละ
โคตรเอาอ่ะ เอ็งจะชนะไหมเนี่ยตาเนี่ย
หดหู่อ่ะไอ้เหี้ยเกิดทันเถอะ
กี่
คือถู
สิบ
เกิด
นาทีแล้ววะ
ห้า
เกิดอะเกิดทันเกิดอะ
โม
25 นาที
เกิดทันอยู่แล้ว
เลนเกิดโมเลนเกิดโมเลนเกิดโมเลนเกิด
แล้วเนี่ย
ผมก็จะเกิด เฮ้ยบนไปแล้วบนไป
คลิปสูงคลิปสูงคลิปเราสูงคลิปเราสูง
นี่ไงคลิปกันสูงคลิปกันสูงคลิปกันสูงเราทำเวฟเราทำเวฟดีกว่าเราทำเวฟ
คลิปเราสูง
นี่เราต้องไปโฟกัสเทลอะเรา รอเล่นเทล ผมขอแดงนะ ไอโมเลนเอาแดงมาเลยผมให้
โฟกัสมวย
เอาบูเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมได้ตาเกิดแล้วฮัลโหล ถึงเวลาแล้ว เวลาที่ฮีโร่จะกำเนิด
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามาอยู่กับกุ้ง
เนี่ยในร่างอะไรวะเนี่ย ในร่างเอ้ยแลนหลุดนะแลนโต้หลุดไม่หลุดนะ อูแลนเกือบตาย
ต้องมีเหลือง มีเหลือง มีเหลืองไหม เอาสองตัวล่างนี้ไหม
นี่ไง
จบสองตัวล่างนี้ต่อไหม
เฮ้ยเฮ้ยจบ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 ได้จบได้จบได้คลิป เข้าคลิปเข้าคลิปเข้าเย้
เย้
เย้
วิ่งงัดกับมอร์เลนอยู่ข้างเอ้ยมอร์เลนตัวนะตัวอะไรอะเยี่ยมบอลดัมอยู่ข้างบน
เย้
งั้นกับโมเลน
บอลดัมบอลดัม
ไอ้เหี้ย
เย้
งั้นกับโมเลน
โคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะ
งั้นกับโมเลน
เฮียเพต้าเพต้า MVP ว่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาดีเดต้าไม่มีเหรอ
เออเพต้า
เฮ้ย
MVP <laughs>